สวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้นะวันนี้ก็มาอยู่กับเกม The Battle Cat กันนั่นเองนะครับ ยาฮูซึ่งในวันนี้นะ นี่ให้ดูชื่อเลย The Battle Cat ใส่ S ไปด้วยนะ The Battle Cat ซึ่งในวันนี้นะครับ ก็ แบบว่าเราจะมาเล่น The Battle Cat ผมได้บทสามแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมกำลังสู้ต่อแต่ว่า ผมมาติดกับ อะไรมา มาชูปิชูเนี่ย ส่วนมีน้องคนนึงเออส่วนมีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาว่าจะให้ผมเล่น Roblox ติดนะเดี๋ยวค่อยทีหลังนะเพราะว่าตอนนี้ Wi-Fi ผมอยู่ช่วงเดียวว่า อ่อนมากๆนะครับเดี๋ยว Wi-Fi แรงเมื่อไหร่ เดี๋ยวทำให้ทันทีเลยนะครับอ่าเพราะว่า ดูดูลักษณะแล้วเหมือนจะเล่นได้เหมือนจะมี Wi-Fi ดิ มันลดลงเรื่อยๆแล้ว แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่จะเข้าไปอ่ะ หมดนี่นอนไม่เหลือนี่มันเยอะใช่ไหม นั่นเนี่ยมันลดลง เดี๋ยวมันลดลงอีกนะถ้ารอนานๆนะเดี๋ยวไม่ไม่ให้ท่านผู้ชมรอหรอกเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อเอาให้รอสักหนึ่งนาที โอเคมา มันไม่ลดลงละ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ เหมือนว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ Wi-Fi อ่ะเกมนี้มันไม่ใช่ Wi-Fi หรอกฮะอืมแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ Wi-Fi มันก็อยู่เท่าเดิมนั่นแหละเออแต่ถ้าเราที่เราใช้ Wi-Fi มันก็ อืมเดี๋ยวนานมันก็หมดเองเออ จำได้เนี่ยผมเคยลงลงไปเล่นแล้วว่าผมจะหาด่านอะไรตกลง ลองเข้าแบบนี้สิอ้าวเด้งออกทำเพื่อ เด้งออกตกลงหาวิธีไม่ใช่หาวิธีตั้งนานตกลงไม่ใช่นะฮะ ไม่บอกบอกมี Wi-Fi เดี๋ยวไว้ทีหลังนะครับ Wi-Fi แรงก่อน Wi-Fi แรงก่อนมาที่ทำไมอีก ซึ่งวันนี้ ผมมาติดกับมา ติดกับที่เดิม กับที่เดิมอีก อ่าแมวบาฮามุด เดี๋ยวบาฮามุด อืมมามาชูปิชูเนี่ยคือมันจะปล่อยช้างมาสองตัวเลยใช่ไหม ซึ่งผมทำไม่ได้ฮะช้างตัวเดียวผมก็จะไม่ไหวละนี่มันมาสองตัวเนี่ยรู้สึกว่า ยังไง พี่ไม่น่ารอดนะครับเออก็ถูกแล้วแหละผมไม่น่ารอดถูกแล้วผมลงไปเล่นแล้ว แล้วดูสิ ผมสาหัสมากเลยตรงเนี้ย ตรงนี้ผมสาหัสมากเลย ผมมีอยู่ตั้ง โอเค ผมสาหัสมากเลยเนี่ยกับกล่องอาหารเนี่ย เกิดใหม่สามสิบนะ จากที่มีอยู่ ร้อยห้าสิบเนี่ยตอนนั้นเหลือน้อยมาก ผมเติม เอ่อ ผมเอาไม่ใช่ ไม่ ผมไม่เติมหรอก ผมมีเงินไม่พอ ผมใช้ไปหลายรอบมากเลยอ่ะ เออ จนเหลือสามสิบสุดท้ายเนี่ย สามสิบนะ สามสิบ แล้วผม แล้วผมเล่นต่อจนได้มาอีกหกอ่ะ เออ ไม่ใช่เล่นต่ออะไรหรอก เล่นอย่างอื่น เล่นแบบอื่นอ่ะ อืม เล่นแบบอื่น เช่นพวกเนี้ย มันก็ได้มานะ เออ หรือไม่ก็ไปที่กามาโตโต้เนี่ย อืม ส่วนข้างบนนี่ก็มีพวกสิ่งของนะครับ ท่านผู้ชมบอกว่า เออ ผมก็อยากทำ อ่ะ ผมก็อยากสร้างนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้วิธีหาอุปกรณ์ หาสิ่งของ ผมก็รู้นะว่าวิธีหาสิ่งของคืออะไร ผมรู้ ผมรู้ แต่ว่าไม่บอก ก็ได้ได้ได้ บอกก็บอก มา วิธีการทำ ก็คือ เรา เราจะต้องใช้กามาโตโต้เนี่ย กามาโตโต้เนี่ย เออ เราต้อง เราต้องเล่นมันไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้พวกเนี้ย ไปดึงมดเกาะมือ จนกว่าจะมีวิศวกรเนี่ย เออ เยอะๆ เท่าไหร่ก็ได้ เออ ท่านผู้ชมต้องการ เพราะว่า ดูดิ มันต้องใช้วิศวกรหนึ่งคนในการสร้างนะ นี่ผมมีอยู่ห้าคน แล้วถ้าเราสร้างเยอะมันจะเหลือสี่คนใช่ไหม เออ มันต้องใช้วิศวกรด้วยไม่ใช่แต่อุปกรณ์ ผมก็ไม่แน่ใจนะเรื่องนี้ ผมไม่เคยสร้างเหมือนกัน แต่วิธีหาไอ้เจ้าพวกนี้ก็ ก็เดี๋ยวผมลองหาวิธีก่อน ลองดูวันนี้มีไหมอ่าก็คือวันที่ วันนะ เออ เวลาเท่าไหร่เราจะได้อะไร เออ โอกาสรับตัวแมว วู้ โอกาสรับตัวแมว มี มีโอกาสรับตัวแมวเว้ย โอกาสรับตัวแมวอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง โอกาสรับตัวแมว เคลียร์แล้วนี่หว่า อ๋อ ฮิปโปโล เออ ด้วยรัก ฮิปโปโลหะ What ท่านผู้ชมอ่านว่า เออ มันวงเล็บเปิด อ่านว่าอะไรครับ ยาก แล้ววงเล็บปิดใช่ไหมครับท่านผู้ชม โกหกครับ กากบาก และพิมพ์ว่าง่าย อืม ถ้าผมมีพอเนี่ย ผมเล่นให้ดูเลยมา เออ ผมเล่นให้ดูเลยมา ครั้งเดียวจบบริบูรณ์ <laughs> ครั้งเดียวจบบริบูรณ์ฮะ มึงบอกมึงไหมเนี่ย ไม่บอกเลยเหรอ ความยากสามดาวสอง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 หนึ่งดาว ไม่บอกเลยอ่ะ อ้ายเนี่ยเนี่ยบอกไหมบอกไหม บอกไหมไม่บอกไม่บอกอีก ยังไม่บอกอีก ด่านนี้ยากสุดละ มีมีไอเนี่ยไอตัวกินมดเนี่ย เลียแมวผมแล้วก็เด็นตายหมดเลย เหมือนมันเป็นกำแพงอ่ะเออกำแพงแล้วที่เราผ่านไปไม่ได้ <coughs> คือง่ายๆคือเราก็เล่นด่านพวกเนี้ยเออ มันเออก็คือมันจะเป็นแบบเนี้ยอืมหนึ่งหนึ่งอันเนี้ยหนึ่ง คือเราเราได้หนึ่งมงกุฎได้แหละ หาง่ายๆไม่รู้ว่ามันเล่นได้ไหมนะก็คือพอเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมเลื่อนลงสุดแต่สุดก็จะเจอแบบว่าพวกสีเหลืองน่ะ นี่พวกสีเหลืองพวกเนี้ยอืม แล้วแล้วเวลาเราชนะอันนี้แล้วมันก็จะมีให้เราเลื่อนแบบเนี้ย ถ้ามันมืดๆแบบนี้คือมันยังไม่ได้นะอันนี้สว่างละ โอเค อืม บัวข้าวปลาเถิดเล็ก คือว่าผมผมไม่แน่ใจนะว่าคนคนทำเป็นคนไทยหรืออังกฤษแต่ว่า เวลาเขาใส่สีเนี่ยเขาใส่สีเหมือนกับว่า โรงเรียนโรงเรียนไหนเลยเนี่ย เหลืองฟ้าเขียวแดง เนี่ยเหลืองฟ้าแดงเขียวแล้วก็สีม่วง ทำไมไม่มีสีขาวถ้ามีสีขาวคือยินดีด้วยครับ <laughs> รับรองเหมือนโรงเรียนที่ผมเรียนอยู่เลย <coughs> แต่ผมไม่เล่าให้ฟังหรอก โอเค ท่านผู้ชมบอกว่าตกลงเข้าเรื่องได้ยังหลอกเรื่องมาตั้งกี่นาทีแปดนาทีละ แปดนาทีครึ่งละ ก็แบบว่า ยังไงดีเขาเรียกว่าอะไรดีภารกิจไงเออภารกิจ ผมต้องการเลเวลอ่ะ ซึ่งผมทำเลเวลวันนี้อยู่ เอ็กซ์ พี อ่ะเออ เพื่อที่จะไปทำให้ ฐานทัพของผมแกร่งขึ้นนะครับ ซึ่งภารกิจมันอ่านว่า ได้สมบัติระดับดีเลิศทั้งหมดจากจักรวรรดิแมวบทที่สองซึ่งตอนนี้อยู่ที่จักรวรรดิแมวบทที่สองนะ ก็คือเนี่ย หนึ่ง จักรวรรดิแมวกดไปเลย นี่บทที่หนึ่งบทใช่ บทที่สองใช่ อ่ะฮะ แล้วต้องแล้วเขาบอกว่า สมบัติระดับดีเลิศ ดูยังไง ดูอย่างนี้ครับ หากดูที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีอะไรเลยนอกจากกรอบสี่เหลี่ยมและคำว่าเคลียร์ ดูที่สีดำขอบสี่เหลี่ยมนะเออ กรอบสี่เหลี่ยมสีดำอะเออ <coughs> ถ้าอ่าถ้าผมเออถ้าถ้ามีอะไรชวนผมจะเล่าให้หมดเลย ตรงนี้มันจะไม่มีอะไรนอกจากคำว่าเคลียร์เนาะ เคลียร์กับเครื่องหมายตกใจเนาะ ก็คือแบบว่าเราสามารถผ่านมาได้แล้วแหละ ส่วน ส่วนต่อไป เออ นี่อันนี้อันนี้อันไหนไม่ไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่นี่ ที่สเปน สเปน รอบนี้กรอบสีเออกรอบสีดำไม่มีอะไรเลยนอกจากคำว่าเคลียร์ แล้วก็ วงแหวนรูปดาวสีน้ำตาลนะ <coughs> มันคือ เราได้รับสมบัติระดับด้อยมาแล้วนะ เออ ระดับด้อยก็คือระดับแย่สุดนั่นเองนะครับ อ่ะ คือถ้าเป็นแบบว่าพวกเนี้ย เออ นอร์เวย์ เดนมาร์ก หรือว่าสหราชอาณาจักรเนี่ย คือเราไม่ได้รางวัลยังไม่ได้สมบัติเนาะ เดี๋ยวถ้าเป็นเนี่ย โมนาโก ก็จะมีรูปดาวสีฟ้าแล้วก็ วงกลมสี สีแบบว่าเหมือนเหล็กอะเออ นี่ด้วย กรีซนะ รัสเซียไม่มี นี่คืออันนี้คือระดับธรรมดานะ แต่ถ้าเป็นสีเหลืองแบบนี้ ดาวสีแดง แล้ววงวงข้างบนสีเหลืองนะอ่ะเนี่ยดูตรงเนี้ย มุมมุมมุมขวาหรือซ้ายผมลืมนะ ขวามั้งขวาบนมั้งไม่ได้จะเหมือนกัน ซ้ายขวา ไปหนึ่ง อ๋อซ้ายบนซ้ายบนนะไปทางซ้ายบน มันจะมีรูปวงกลมเนี่ยเออ ถ้าเป็นสีเหลืองแบบนี้คือได้ระดับดีเลิศนะ มันมีสามระดับเนี่ย เออเนี่ย ด้อย ธรรมดา แอนดีเลิศ มีแค่นี้อืม ซึ่งเราต้องได้ระดับดีเลิศเนี่ย ทั้งหมดที่ผมเลื่อนนะ ไม่ว่า ผมเล่นมาแล้วนิดนึงนะ อันนี้มันด่านท้ายสุดท้ายสุด ผมไปดูมาว่ามันมีท้ายสุดไหมตกลงมีนะ มันไม่บอกชื่อแต่เราเคลียร์มาแล้ว มันเรารู้รู้ชื่อ ซึ่งโอ๊ย ไปหนึ่งนะเมื่อกี้ เสียงผมเปลี่ยน โอ้เชี่ย คอแห้งไปหนึ่ง ผมพูดอีกสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมไปกินน้ำก่อน คือแบบว่า ด่านดวงจันทร์จักรวรรดิสองเนี่ย ไปหนึ่ง โอเค ด่านอ่าดวงจันทร์เนี่ย ที่ จักรวรรดิแมวสองเนี่ย คือแบบว่า ผ่านได้ยากมาก ผ่านได้ยากมาก ซึ่งผมมาลองเล่นอีกรอบนึง คือเออมันเปลี่ยนอนาคตไปเลย โดยที่ผมใส่ ความเร่งเร่งความเร็ว เกตไอ้นี่อ่ะผมใส่หมดเลย เดี๋ยวนี้เหลือไม่เหลือไม่ค่อยเหลืออะไรละ ผมใส่หมดเลยคือเปลี่ยนแปลงไปเลยจากยากเป็นง่ายเลย ฮะแล้วผมก็ไปเล่นไอ้นี้ และไอ้นี้ได้อยู่แล้วอืมมันได้มาตั้งนานละ ซึ่งวิธีทำทำยังไงอะหรอท่านผู้ชมก็อยากรู้ใช่ไหม อันนี้ผมเล่นมาแล้วนี่นี่นี่เกาหลี โมโมเนก มองโกเลียจีนไทยกัมพูชาฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นออสเตรเลีย สิงคโปร์มัลดีฟส์อินเดียเนปาลดูไบ ซาอุดิอาระเบียเคนยา มาดากัสการ์ แอฟริกาใต้นากานา ซาฮาราอียิปต์ตุรกีรัสเซียกรีซ อิตาลี โมนาโกสเปนฝรั่งเศสมันฝรั่ง เยอรมนีเดนมาร์ก นอร์เวย์ และ สหราชอาณาจักรกรีนแลนด์แคนาดา นิวยอร์ก เบอร์มิวดา สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาครับอะไรอะ จาไมกา โคลอมเบีย บราซิลอาร์เจนตินา มามาชูปิชู เกาะอีสเตอร์ Easter egg เหรอ น่าอยากไปนะเกาะ Easter egg อยากรู้มี Easter egg อะไรในโลกนี้บ้าง ต่อไปเม็กซิโกนาซา นาซามีซอมบี้ระบาดตอนนี้ ยังยังไม่ไปก่อน ลาสเวกัส ฮอลลีวูด อลาสก้าฮาวายและดวงจันทร์นะครับทั้งหมดนี้ที่ผมพูดชื่อมาคือจะต้องทำให้มันเกิดอ่ะอะไรลูกบอลสีเหลืองนี่เกิดขึ้น ซึ่งวิธีทำคือ ผมไปกินน้ำก่อน ไปดิไปดิ โอเคโอเคโอเค อินเดียเนปาลดูไบดูไบดูไบโอเค ดูไบนี่โหดร้ายมากเลยผมเล่นสองรอบแล้วมันยังได้ธรรมดาอีก โอเคมันน่าจะต้องใช้เยอะมั้งโอเค ไปที่ ดูไบกัน ผมว่าเรานี้น่าจะได้ระดับดีเลิศนา เริ่มมานะครับ ก็ พยายามเติมเนี่ยเติมเงินเนี่ยกดตรงเนี้ยใครจะรู้แล้ว เติมเงินให้ได้มากที่สุด พยายามคำนวณนะอ่าตรงเนี้ย เงินของพวกเราเนี่ย เออคนที่ว่าตัวละครที่ว่าเงินมากๆเนี่ยเดี๋ยวต้องคำนวณรวมกันนะอ่า ว่าเราจะอัพเกรดเท่าไหร่นะ อย่างเช่นเอานี้อัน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 นี้ อันนี้อันนี้อันนี้ส่วนสองตัวนี้ผมไม่เอา อันนี้จะเอาเอาสามตัวนี้จะเอาตัวแรกครั้งแรกเลยนะส่วนข้างล่างนี่จะเอาหลังๆนะ หากใครมีเลือดป้อมเยอะเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวให้มันรวมมาตีกันได้เลย นะครับ <coughs> แต่ท่านผู้ชมอาจท่านผู้ชมอาจจะคิดว่ามันก็แค่ภารกิจจะไปสนทำไม มันอ่าพอเวลาเราได้หมดอ่ะได้หลายอันแล้วเอาได้สมบัติได้ดีได้หลายอย่างแล้ว แล้วก็สามารถ เอาไปอัปเกรดป้อมเราได้นะ <coughs> อัปเกรดยังไงเดี๋ยวผมขอเสร็จด่านนี้ก่อน มันจะมีหลายอย่างแล้วอัน และแต่ละอย่างก็มีความดีแตกต่างกันนะอย่างเช่น ผมชนะไอ้นั่นไอ้ไอ้แล้ว เกาะไหนด่านไหนแล้วไม่รู้ ตอนนี้ผมได้ว่า ปืนเนี่ยชาร์จชาร์จเร็วเออ ปืนปืนใหญ่ของพวกเราเนี่ยชาร์จเร็วขึ้นนะ อือฮึ ตอนส่วนที่ผมคำนวณมาผมคำนวณได้แปดพันนะ ไม่แน่ใจต้องใช้มากกว่านี้หรือไม่ ถ้ามากกว่านี้ก็ไม่รู้ไม่รู้ ไม่เป็นไร ดูดิดูดูจากลักษณะแล้วไม่กี่นาทีปืนใหญ่ก็ชาร์จเสร็จแล้วนะเมื่อกี้ผมยิงไปไม่กี่นาทีเอง คือมันได้จากสมบัติระดับนี้เรื่อยจากด่านไหนไม่รู้เดี๋ยวผมให้ดู อันตัวน้อยๆอันตัวว่า เงินน้อยๆไม่ต้องปล่อยหรอกครับท่านผู้ชม <coughs> ปล่อยแต่เงินมากๆพอ อืม นะแล้วพยายาม แล้วพยายามรีบเติมนะก่อนที่ตัวพวกเราจะไปถึงป้อมแล้วพังป้อมก่อนนะ เออรีบรีบเติมเออรีบ รีบจ่ายตัวเทพๆไป <laughs> รีบจ่ายตัวที่ว่าเงินเยอะๆไป ใจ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  เออ จ่ายไวๆก่อนที่ป้อมจะพังป้อมพังแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยไม่ได้อะไรเลย บอกเลยว่าดูไปมันใจร้าย มึงต้องเออมึงต้องการอะไร เอา ซอมบี้อะไรที่เม็กซิโกแล้วมันเปลี่ยนที่เหรอ ซอมบี้เปลี่ยนเปลี่ยนที่ระบาดแล้วทุก เล่นมาสี่รอบแล้วได้ขั้นขั้นธรรมดาอีกอะ ฟาด What the fucking love เทศกาลสมบัตินะเนี่ยอ่ะเนี่ยถ้าใครอยากได้เร็วๆก็น่าจะ ต้องมาเล่นที่เทศกาลสมบัตินะ เออ มันจะได้ได้สมบัติเพิ่มขึ้น คือวิธีไปนี่คือกดที่เมนู กดที่สมบัติ ก็จะมีหลายอย่างเลย นี่ เกาหลี มองโกเลีย จีน ไทย กัมพูชา ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น โอเคได้ ระดับดีเลิศครบทุกอันแล้ว ก็จะได้ น้ำดื่มชูกำลัง เปิดใช้งานแล้ว พลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพของแมว กรรมกรเพิ่มขึ้น ผมไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไร แต่ก็เอาเอาไปเนอะ เออ เดี๋ยวเราก็น่าจะดีขึ้นต่อสงครามของพวกเรา คือ อย่างคือแบบว่า ไม่ใช่ว่า ไม่ ไม่ เออ ยังไงวะ พูดยังไงดี เออ อย่างเช่น โว้ย อย่างเช่น อันเนี้ย เกาหลี ทอง นี่มองโกเลียทอง จีนทอง ไทยทอง กัมพูชาทอง อันนี้ปีฟิลิปปินส์ก็ ทอง แต่ว่าญี่ปุ่นนี่ยังน้ำตาลอีกระดับด้อยอยู่อีกก็ มันก็เปิดใช้งานแหละ แต่ว่า เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมันจะไม่ร้อยไง อย่างเช่นพวกนี้ อันนี้ได้ได้แล้ว นี่ยังไม่ได้เพราะยังไม่ได้ครบเนาะ นี่ยังได้ไม่ครบ อ่า นี่ไง ทอง เหล็ก แล้วก็น้ำตาล ได้แค่หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เปิดใช้งานแล้ว เปิด เปิดใช้งานแล้วเนาะ เออ พลังชีวิตฐานทัพแมวเพิ่มขึ้น นั่นแหละครับ นี่ก็ด้วยนะ เก็บสมบัติทั้งหมดเหล่านี้เพื่อเพิ่มจำนวน เอ็กซ์ พี เมื่อคุณเคลียร์ด่านได้ อะไรแบบเนี้ย เนี่ย เก็บสมบัติทั้งหมดเหล่านี้เพื่อเพิ่มความเร็วการผลิตแมวระหว่างการต่อสู้ ความสำคัญก็แตกต่างกันเนาะ เออ อย่าไปไหนนะ ยิ่งดีก็ดีอีกก็ยิ่งได้นะ อุ๊ย อันนี้ดาบเลยอ่ะ เก็บสมบัติทั้งหมดเหล่านี้เพื่อเพิ่มพลังการโจมตีแมว อู้ นี่น่าสำคัญนะเนี่ย พลังการโจมตีแมวเพิ่มขึ้น ว้าว วิเยอะเนี่ย อาร์เจนตินา เก็บสมบัติทั้งหมดเหล่านี้เพื่อเพิ่มพลังการโจมตีปืนใหญ่แมว อู้ ดี อ่า นี่ไง เปิดใช้งานแล้ว ความเร่ง ความเร็วรีชาร์จปืนใหญ่แมวเพิ่มขึ้น ที่阿拉สก้า อ๋อ โอเค ส่วนอันนี้ด้วย เปิดใช้งานแล้ว พลังงานแมวสูงสุดเพิ่มขึ้น พลังงานแมวคืออะไร อุ๊บ กลับมาโตโต้เสร็จละ ควรน้อยจัง หนึ่งชั่วโมงนี่ไม่ได้เรื่อง ต้องใช้หกชั่วโมง ส่วนความลับก็คือ นี่คือความลับ <coughs> ความลับที่ผมลืมแล้วว่ามันทำอะไรได้ แล้วติดฐานทัพเราได้ดีมาก ไป อีกสักรอบหนึ่ง แล้วจบคลิปแป๊บหนึ่ง เอ่อ คลิปนี้แป๊บเดียวหรอกเนาะ เออ เกมาสอนอะไรนิดๆหน่อยๆเฉยๆ สอนนิดๆหน่อยๆเฉยๆ ไม่มีอะไรต้องกังวล อืม ถ้าทางที่ดีคือเราจะต้องรอให้เงินเยอะก่อน แต่ไม่ต้องรอให้เงินเต็มเนาะ ไม่งั้นมันจะเสียเวลา อือฮึ เนี่ยแป๊บเดียวก็อัปเกรดแค่สองครั้งละ <coughs>